สวัสดีครับและยินดีต้อนรับสู่ Rev and Ride ช่องที่จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับโลกแห่งยานยนต์และการเดินทางในมิติใหม่ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในรถไฟที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี 2025 และเตรียมพร้อมเข้าสู่การให้บริการจริงในปี 2026 รถไฟสุดหรูที่มีชื่อว่า Emerald Sky Journey Train รถไฟที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่พาหนะสำหรับการเดินทาง แต่ยังเป็นประสบการณ์แห่งความหรูหรา ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ยกระดับการท่องเที่ยวทางรางให้เหนือกว่าที่เคยมีมา การออกแบบภายนอกของ Emerald Sky Journey Train นั้นเต็มไปด้วยความงดงามและความล้ำสมัย โครงสร้างตัวรถถูกออกแบบด้วยวัสดุผสมที่มีความแข็งแรง น้ำหนักเบาและทนทานต่อแรงลมและสภาพอากาศสีเขียวมรกตสะท้อนแสงระยิบระยับเมื่อวิ่งไปท่ามกลางแสงแดด ชื่อ Emerald Sky จึงไม่ใช่เพียงแค่ชื่อแต่เป็นสัญลักษณ์ของความสง่างามที่พาดผ่านท้องฟ้า ดีไซน์หัวรถไฟเพรียวบางคล้ายกับเครื่องบินเจ็ตที่เน้นหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อเพิ่มความเร็วและลดแรงต้านลม ทำให้การเดินทางเงียบและนุ่มนวล ในด้านสมรรถนะ Emerald Sky Journey Train ถูกออกแบบมาให้วิ่งด้วยความเร็วสูงสุดที่มากกว่า 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ยังคงความนิ่งเสียงรบกวนต่ำและสั่นสะเทือนน้อยระบบขับเคลื่อนใช้พลังงานไฟฟ้าล้วนซึ่งไม่ก่อให้เกิดมลพิษ ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง เทคโนโลยีเบรกแม่เหล็กไฟฟ้าและระบบควบคุมอัจฉริยะยังทำให้ผู้โดยสารมั่นใจในความปลอดภัยทุกวินาทีในการเดินทาง เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในตัวรถคุณจะได้พบกับความหรูหราที่ไม่ต่างจากการเข้าพักในโรงแรมระดับ 5 ดาว ห้องโดยสารถูกออกแบบด้วยแนวคิด Luxury and Comfort ที่ผสมผสานความทันสมัยเข้ากับความอบอุ่น ที่นั่งกว้างขวางปรับเอนได้หลายระดับมีจอแสดงผลส่วนตัวสำหรับความบันเทิง ระบบไฟอัจฉริยะที่ปรับตามช่วงเวลาเพื่อความสบายตา รวมถึงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่ครอบคลุมทั้งขบวน ห้องโดยสารพรีเมียมยังมาพร้อมกับห้องส่วนตัวที่ตกแต่งด้วยดีไซน์โมเดิร์น ผสมกลิ่นอายความหรูหราแบบยุโรปและเอเชีย มีเตียงนอนห้องน้ำส่วนตัวและหน้าต่างบานใหญ่ที่ให้คุณชมวิวทิวทัศน์ระหว่างทางได้อย่างเต็มตา บนขบวนยังมีตู้เสบียงที่เสิร์ฟอาหารรสเลิศทั้งเมนูตะวันตกและเอเชียจากเชฟชื่อดัง ห้องเลาที่ผู้โดยสารสามารถนั่งจิบไวน์หรือเครื่องดื่ม พร้อมชมพระอาทิตย์ตกดินเหนือขุนเขาและทุ่งหญ้า ถือเป็นประสบการณ์ที่รถไฟทั่วไปไม่สามารถมอบให้ได้ ระบบความปลอดภัยของ Emerald Sky Journey Train ถูกพัฒนาอย่างเข้มงวดเริ่มตั้งแต่โครงสร้างตัวรถที่ทนทานต่อแรงกระแทก ระบบตรวจจับอัจฉริยะที่สามารถประเมินสภาพรางและสภาพอากาศแบบเรียลไทม์ รวมถึงกล้องวงจรปิดและทีมรักษาความปลอดภัยที่ผ่านการฝึกอบรมพิเศษ นอกจากนี้ยังมีระบบอพยพฉุกเฉินที่ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายและรวดเร็ว เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้โดยสารตลอดการเดินทาง ในด้านราคาค่าโดยสาร Emerald Sky Journey Train มีหลายระดับให้เลือกเริ่มตั้งแต่ชั้นมาตรฐานที่คุ้มค่า ไปจนถึงห้องโดยสารสุดหรูแบบสวีทที่เปรียบเสมือนโรงแรมเคลื่อนที่ ราคาค่าโดยสารถูกวางแผนมาให้เข้าถึงได้หลากหลายกลุ่ม ทั้งนักท่องเที่ยวครอบครัวและนักธุรกิจที่ต้องการความสะดวกสบายและภาพลักษณ์ที่โดดเด่น Emerald Sky Journey Train ไม่ได้เป็นเพียงรถไฟแต่เป็นการเดินทางที่ผสมผสานศิลปะ วิศวกรรมและความฝันเข้าด้วยกันทุกเส้นทางที่มันวิ่งผ่านจะไม่ใช่เพียงการเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง แต่คือการสร้างความทรงจำที่งดงามและประสบการณ์ที่ตราตรึง สำหรับใครที่หลงใหลการเดินทางและกำลังมองหาประสบการณ์ใหม่ๆ Emerald Sky Journey Train คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบและ Rev and Ride ก็พร้อมจะพาคุณไปสำรวจและสัมผัสทุกมุมมองของรถไฟแห่งอนาคตคันนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่อง Rev and Ride เพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์เครื่องบินรถไฟและยานพาหนะล้ำสมัยจากทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ